สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับดารามาดามอีกคือเก่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามเนาะจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคีวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แต่สายขยันเฮาบ่มีวันหยุดราชการไม่มีวัน holiday ผู้ใดไปน้ำซองสุวรรณบ่เมื่อคืนแตกคักแตกแน่พ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มก็จะมีลาวสามัคคีรอบแรก แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี รอบที่สองก็ลาว วี ไอ พี รอบที่สามของ ซองสุวรรณเข้าไปรอบที่สอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี แปดศูนย์ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ ต่อด้วย รอบสุดท้าย วี ไอ พี เข้าเทิงบนเทิงล่าง แปดศูนย์อีกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลาวสามัคคีเออลาวอัน วี ไอ พี ออกแปดศูนย์แปดบนล่างออกแปดแปดแตกบนล่างรอบสุดท้าย ของซองสุวรรณมีผู้ใดใดได้ตามเพิ่นบ่ เข้าแปดแปดแล้วก็แปดศูนย์อีกเนาะแล้วก็ชอแช่ใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อก็ไปรอบสุดท้ายแปดแปดเหมือนกันเมื่อนี้ไผสิตามไผจับตามอง จับตามองใครจะตามของใครเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปต่อเมื่อวานรุดหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะเมื่อนี้ตามใหม่ซองสุวรรณให้มา รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองห้าสองหก สี่ห้าสี่หก เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่ห้าสองสี่หกสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองห้าสี่ห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สองสี่ห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณเนาะแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องเป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัยเนาะเพราะว่า ให้ดูไปแล้วเนาะ เป็นของช่อเชษชัย ของช่อเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปรอไปรอบ ไปรอบสุดท้ายมื้อนี้ไผเป็นแฟนคลับตามไม่พ่อแม่พี่น้องคะ ชอเชษชัยให้มารูดสามละเออสี่รูดสามลาว ลาวสามัคคี สี่กับหกสองตัวสี่หาง แปดสี่แปดสี่เก้าหกแปดหกเก้าเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหางสี่แปด หกสี่แปดหกสี่เก้าหกสี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สี่แปดสี่เก้าสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหกสี่ เก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เอาของเพื่อนเขาสองงวดติดพุทธนี่ช่อเชษใช่บ่ได้เขียนให้เพิ่นเมืองพ่อแม่พี่น้องล่ะ ของเพื่อนเขาสองงวดติดเด้อค่ะเด้อช่อเชษชัยหนุ่มน้อย หน้ามนคนรูปหล่อ มื้อนี้ว่าของเพิ่นสิผ่านบ่ เขียนไว้ให้เพิ่นจักเบิดก่อนสองงวด ติดเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของน้องนับเงินหลุดเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่น มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อตามใหม่เนาะค่ะเนาะ ตามใหม่ตามต่อ เอ่อนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูด ลาว สามัคคีสามลาวสามกับศูนย์สองตัวสี่หาง สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สามรูดที่สาม เน้นไปที่สามห้า สามสี่เอ้ยสามหกสามห้าสามหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ น้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะแล้วไปต่อเป็นของ อ่าเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากระลุดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ตามต่อว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังบ่เนาะ อ่ะ เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคีสามลาวแปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เบิ้ลจะเป็นแปดแปดสองตัวสามสามตัวสามหาง แปด ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ แปดศูนย์ศูนย์เก้าสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ แปดศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์แล้วก็ได้เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครมาดามเปิดในเบิ่งว่าของเพิ่นเข้ามาจากงวด อันคือมาหลุดซันเด้ อ่ะหลุดแล้วเข้าเข้าแล้วหลุด ให้เป็นแค่แนวทางพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดเนาะขัดก็ผ่านไป ไปต่อบานนี่เป็นของเลขลับนางฟ้ากระลุดเมื่อวานทั้งๆที่เขามาตามตามเนาะ เมื่อนี้เมื่อไม่ไผสิไปกับรับนางฟ้าเตรียมตัว เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสามลาวแปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดหนึ่งแปดสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ แปดสองแปด แปดสองแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดศูนย์หนึ่งอ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กกับบ่ผ่านตัวนี้ เอ้าบ่ผ่านหลายคนอยู่ตัวนี้ ไปใหม่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ตามต่อ ล็อกกิ๊กพารวยก็ไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เป็นแฟนคลับไผตามของผู้นั้นนะอ่าหลุดหลายคนอยู่บ่ เป็นอย่างน้ออ่ะมื้อนี้ไปใหม่ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูด ลาวสามัคคีสามลาวเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าห้าเก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งหก สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าหนึ่งห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขล็อกกี้พารวยเนาะจะไปต่ออาเซียนนุ่มกระลุดคือกันทั้งๆที่เขามา สิบงวดแปดงวดเก้างวดหกงวดมา ลุดกระจุยเขาสองงวดละลุดตัวนี้ของเซียนนุ่มเอาของล็อกกิ๊กเนาะ ของเซียนนุ่มเขาจะงวดเรามาลุด เซียนนุ่มกับเขาอยู่มาลุดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะ อ่ะเซียนนุ่มให้มารูดลาว สามัคคีหกกับแปดสองตัวสี่หาง หกหนึ่งหกสอง ศูนย์เออแปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลก็จะเป็น หกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดหนึ่งหกแปดสองหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หก สองแปดสองสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหกแปดสองเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของดารามาดามกับพานพ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติด กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับบ่ผ่านบ่ปัง อ่าต่อไปเป็นของมาดาม ผู้ใดสิตามเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสามลาวสองกับสี่สองตัวสี่หางสองห้าสองหก สี่ห้าสี่หกเบิ้ลจะเป็นสี่สี่สองสองสามตัวสามหาง สองสี่ห้าสองสี่หกสองสองสี่สองตัวเน้นไป สองหางเน้นที่สี่รูดที่สี่ เน้นไปที่สี่ห้าสี่หกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่ห้า แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็น เลขเด่นพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บ่จับคู่ให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามัน มันสิหลายหาง ก็เลยบ่จับคู่ให้เอาผู้ใดชอบแบบใดจับเอาเองเนาะค่ะเนาะ เอาปิดเอาแค่ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดไปใส่ เลขในใจของตัวเองกับพ่อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเด่นเมื่อวานเด่นเก้ามานะคะเก้ามารอบแรกเนาะ แล้วก็แปดกับ หกมากัน แปดมาสองรอบหกมาหนึ่งรอบ เมื่อนี้เอาแบบนี้ก็พอแล้วก็เอาเลขเด่นไปจับใส่กันเรียงใส่กันเอาเนาะเดี๋ยวมันจะหลายตัวเกิน อ่าเลขเด่นแปดเซียนดัง ลาวสามัคคี รูดสามลาว เด่นสุดๆก็จะมีสี่กับแปดสองเอตัวรองก็จะมี มีศูนย์มีสองมีหกเด้อค่ะเด้ออ่ะชอบอันใดจัดไป บ่ชอบก็ผ่านเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ